ส่วนที่จังหวัดระยองก็มีเหตุระทึกเกิดขึ้นค่ะหนุ่มใหญ่ซิ่งรถจักรยานยนต์หนีด่านหนีไม่รอดค่ะเพราะว่าสุดท้ายนะคะมาเสียหลักแหกโค้งตกลงข้างทางเองค่ะพอตำรวจจวนตัวปุ๊บก็สารภาพทันทีที่ต้องหนีเพราะดื่มน้ำท่อมมาค่ะ
ลงเลย โอ้ ตำรวจตามหลังมา
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพนาทีที่นายนพดลอายุ 52 ปี ขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจสายตรวจสภ.เมืองระยองด้วยความเร็วสูงค่ะปรากฏว่าเมื่อถึงสี่แยกไฟแดงหนองคอกหมูอำเภอเมืองที่ระยองก็อย่างที่เห็นนะคะว่ารถก็เสียหลักแล้วก็พุ่งตกลงไปแช่น้ำอยู่ในคลองแบบนี้ท่ามกลางความตกใจของพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ตำรวจนะคะตำรวจก็ยังห่วงใยและรีบเข้าไปช่วยเหลือก่อนเลย จุดนี้นี่ก็คืออยู่ที่สี่แยกไฟแดงหนองคอกหมูนะคะพื้นที่รอยต่ออำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบ้านค่ายที่ระยอง นายนพดลรับเลยค่ะว่าสาเหตุที่ต้องบิดรถหนีสุดชีวิตเพราะว่าก่อนหน้านี้ดื่มน้ำกระท่อมมาพอเห็นด่านตรวจบริเวณร้านของเก่าตำบลเชิงเนินรู้สึกเลิกลักนะ กลัวว่าจะถูกจับก็เลยตัดสินใจเร่งเครื่องหนีค่ะจนมาประสบอุบัติเหตุตกคลอง
ให้พี่ถ้าพี่จำเบอร์ญาติได้อะผมจะบอกญาติพี่ ว่ารถพี่เสีย
ยืนยันว่าดื่มน้ำท่อมอย่างเดียวไม่ได้เสพยาเสพติดอย่างอื่นค่ะ
ตกใจพี่
ตกใจอะไรลูกพี่ เล่นมาเมื่อไหร่ ฮะ เล่นมาเมื่อไหร่
ผมกินน้ำท่อมพี่
เหรอ
เอา
ยาเยอะไม่เล่นเนาะ
ท่อม
ตรวจจะเจอเปล่า
อ๋อตรวจได้เลยพี่
ฮะ
ตรวจได้เลยครับ
เราก็ยังงงว่า กระท่อมเขาปลดล็อกแล้วไม่เหรอแล้วก็
ดื่มน้ำกระท่อม ค่ะ
ดื่มน้ำต้มท่อมจริงๆเนี่ย มันก็
เหมือนถ้าต้ม
ไม่ได้ผิดกฎหมายยกเว้นว่าคุณเอาไปผลิตจำหน่ายจ่ายแจกในเชิงพาณิชย์อะไรกันหรือไปขายใกล้สถานศึกษาอะไรก็ว่ากันไปแต่นี่ถ้าดื่มเฉยๆหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าหรือยังคิดว่า
หรือผสมอย่างอื่น ผสมอย่างอื่นหรือเปล่า
มันมีอย่างอื่นที่มากกว่าน้ำต้มท่อมหรือเปล่า
เอาเป็นว่า
เขาพิรุธมากเลยอ่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าร้อนไม่ใช่น้ำกระท่อมที่ร้อน
คนเหรอ
ค่ะ
ร้อนตัว
อ๋อ
อาการนี้นะคะ
ร้อนตัวนะสุดท้ายก็ลงไปแช่น้ำและพอขึ้นจากน้ำก็นี่ค่ะเชิญขึ้นหลังกระบะรถตำรวจเลยนะคะก็เลย นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านค่ายกันก่อนไปรักษาอาการบาดเจ็บกันก่อนนะคะแล้วก็นำรถยกมากู้ซากรถจักรยานยนต์ขึ้นจากคลองตรวจสอบหน่อยซิว่ามันจะมีสิ่งผิดกฎหมายอาจจะซ่อนอยู่ใต้เบาะรถหรือเปล่านะจะได้ดำเนินคดีกันต่อค่ะ
นั่นสิเนาะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ